พระราชไมตรีทางการค้าพร้อมกับพิธีเข้าเฝ้าทูลเกล้าถวายพระราช
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีวันเสาร์ เห็นไหมวันเสาร์สีม่วง
ข้างล่างแปลเป็นไทยว่าทูลเกล้า
วันนี้แม่แหม่ม เรียนหนังสือ
เข้าเฝ้าและรับรองคนพันธมิตรกับฝรั่งเศสกับราชอาณาจักรสยาม
อบรมสัมมนากับสถาบันพระปกเกล้าอีกหนึ่งวันนะคะ
ตรงนี้ครับ
โดยหัวข้อนะคะ
คือเรื่องใหญ่ก็คือว่าซอฟต์พาวเวอร์มันสำคัญมาก
หัวข้อที่เรียน
อันเนี้ย
นะคะ
นะครับ
ก็คือ
แล้ว
ประชาธิปไตย
พระเจ้าหลุยยัง
กับซอฟต์พาวเวอร์
happy กับ
พลเมืองศึกษา
บัวขาวปาน ส่งพระราชสารกลับมาว่า
นี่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 
เรามาสังเกตดูลักษณะมารยาทของราชทูต
นะคะ ก็ ความรู้
รู้สึกว่าเป็นคนรอบคอบ
ไม่มีขีดจำกัด ไม่จำกัดอายุ
รู้จักปฏิบัติราชกิจของพระองค์ทั่วถึง
ทุกคนสามารถเรียนรู้ได้
มาก
วันนี้เรียนออนไลน์
ท่านพระองค์ฉวยโอกาสนี้
สู้ๆว้าว
อังกฤษ นะครับ ไม่ง่ายเลยนะไม่ได้อ่านด้วย
นี่ค่ะ เรียนออนไลน์ค่ะทุกคน
นะครับและการเจรจาสนทนาอะไรต่างๆเนี่ย
นี่ค่ะ
เรียบราบตลอดเตรียมพร้อมอย่างมี scripted
เรื่องเกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์มันคืออย่างไร
นะครับ
สำหรับพลเมืองนะคะ
มาดูรูปสำคัญซึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ทำให้ ยุโรปยอมรับเราตีพิมพ์การเสด็จประพาสครั้งนี้ Le Petit Journal นะครับ
มีมานานแล้วนะคะซอฟต์พาวเวอร์ในเมืองไทย
ยอดจำหน่าย 2 ล้านฉบับครับ
โอเค
ในเวลานั้น แล้วก็ ข้อสองว่าน่าดูมาก
ไปค่ะ แม่แหม่ม
เปิดเผยเลย
เรียนนะคะอบรมสัมมนา
การที่ข้าพเจ้าไปครั้งนี้แม้ว่าจะช้านานเพียงไหน
ใฝ่หาความรู้ให้ตัวเอง
ข้าพเจ้าจะไม่ร่วงประเวณีกับ
นะคะอย่าไปคิดว่า โอ้ยอายุเยอะแล้วแก่แล้วเรียนทำไม
ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณต้องเข้าใจ
ไม่เอาไม่คิดไม่พูด
นะฮะ สามแม้ว่าจะไปต่างประเทศเขาถือว่าการให้สุราเมรัยไม่รับเป็นการเสียชื่อเรา
ความรู้มีอยู่ ทั่วไปวันนี้อบรม นะคะ สัมมนาวิชาการกับ
ข้าพเจ้าจะไม่เสพสุราเมรัยให้มึนเมาเสียสติ
ของสถาบัน พระปกเกล้าจัดนะคะ หัวข้อก็น่าสนใจแล้วก็สมัคร
ยัง ที่จะเตรียมตัวนี่เป็นหนึ่งในสามในหลายข้อเลยนะ
อบรมไปนะคะ ได้ความรู้ดีนะคะ
และทรงต้องเลาะ คราบน้ำหมากที่เคลือบพระทนให้ขาว
แม่แหม่มก็มา 2 วันค่ะ จัดอบรม 2วันนะคะ
นะเราจะดูเป็น
ก็คือ
อะไรที่ฝรั่ง
วันศุกร์กับวันเสาร์ที่ 3กับที่ 4 นะคะหัวข้อน่าสนใจ
งง นะเขาต้องเสวยพระกยาหารตลอดทางเนี่ยไปคำนวณดูแล้วทั้งหมด 253วันในยุโรปเนี่ย
นะคะก็คือหัวข้อของ หัวข้อเกี่ยวกับ
แล้วท่านถ้าเป็นคุณผู้ฟัง
สื่อเทคโนโลยี
จะต้อง
นะคะก็มีแล้วก็
รับประทานอาหารฝรั่ง 600 มื้อเนี่ยเอาไหม
เกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์
นะครับ
ที่กำลัง
เนี่ยแล้วดูท่าน perform ครับ
เป็นที่ฮือฮาอยู่ในตอนนี้ซอฟต์พาวเวอร์ทั่วโลกนะคะ
โก้เก๋พูดภาษาอังกฤษ shake
ผลักดันซอฟต์พาวเวอร์
hand นั่งราชยศโบกมือ
ซอฟต์พาวเวอร์กับพลเมือง
civilize อย่างสำรวม
พลเมืองก็คือพวกเรานี่เอง
คืออย่าลืมว่าคนฝรั่งมองคนเอเชียเนี่ย
พวกเราคือพลเมือง ก็สามารถที่จะนะคะ
ป่าเถื่อน แต่ท่านไปเนี่ยตัวคนสวนสนามอะไรต่างๆเหล่านี้
ทำ นะคะซอฟต์พาวเวอร์ขึ้นมา ได้
เนียบมากมีพระ
นะคะทุกคน
อย่างมหาศาล
เรียน เดี๋ยวเรียนรู้เพิ่มเติมแล้วก็จะมาทำคลิปให้ทุกคน
เวลา เลี้ยง รับรอง
ฟัง โอเค
แขกเมือง
เห็นไหมคะ ว่าซอฟต์พาวเวอร์
เหนื่อยไหม ต้องทำนะ
มีมานานแต่สมัยโบราณแล้วแต่เราไม่ได้ใช้คำว่าซอฟต์พาวเวอร์ยังไม่แพร่หลาย
เพื่อประเทศไทย ต้องไป ต้องแต่งตัว
จนมานะคะจนมา
เหนื่อย ใครที่แต่งเครื่องแบบทหารจะเข้าใจเลยว่า
นักร้อง ดังมีเชื้อสาย
มันลำบากใน การที่จะ
อีสานและก็ต่างประเทศประเทศอะไรไม่แน่ใจนะคะเข้าไป
ทำอะไรสักอย่าง ก็ แต่ท่านทรงทำ
อยู่ที่สาธารณรัฐเกาหลีแล้วก็ดังกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์
เพื่อประเทศชาติ ท่านเสด็จไปถึงนอร์เวย์
ขึ้นมา
หนาวจะตาย
กำลังฮิต
ไปเองตัวหนาวแต่ท่านก็เสด็จไป
ซึ่งประเทศสาธารณรัฐ ประเทศเกาหลีใต้นะคะนั้นเขาซอฟต์พาวเวอร์เขา
ดู กระบวนการทำป่าไม้ทำอะไรต่างๆนะแล้วก็เอามาใช้ในประเทศไทย
อันดับหนึ่งสร้างรายได้เข้าประเทศอันดับหนึ่งของเขาเลย
ทำอาณาจักรล้านนา นะครับ
ทีนี้เมืองไทยก็มา
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่จะกล่าวต่อไปนี้ก็คือว่า
ฮือฮาหลังจากที่เขาดังมากมาย ซึ่งซอฟต์พาวเวอร์ในเมืองไทยนั้นมันมีมาตั้งแต่อดีตแล้วนะทุกคน
แล้วก็แค่ สดับว่าเจ้าชายนิโคลัส
ดังนั้น
กุมารรัสเซียเนี่ยเสด็จ
เรียนรู้นะคะ เรียนรู้เราพลเมืองหรือประชาชนนะคะคำว่าพลเมืองกับประชาชนแตกต่างกันอย่างไร
มาพระ ก็ เยี่ยม ก็วางแผน เดินเสด็จ ก็
เดี๋ยวไปดูกันนะคะ
มกุฎราชกุมารก็รับ
ความรู้ตรงนี้แม่แหม่มให้มา
คำเชิญก็เสด็จ
จากการเรียนรู้การไปอบรมสัมมนานั่นเอง
เทศ แล้วก็ทรงต้อนรับอย่างเอิกเกริก
นะคะ
สุดๆจัดเต็ม
แล้วก็มาเผยแผ่ให้กับทุกๆคน
แล้วก็ไปถึงแปรพระราชฐานไปที่
นะคะทุกคนนำไปใช้ได้ไม่หวงไม่มีลิขสิทธิ์เลย
ต่างประเทศ นะครับอาหารอะไรแต่อะไรสารพัด
โอเค นะคะ
การแสดงทุกอย่าง
พลเมืองก็คือพวกเราประชาชนที่เป็นแบบ
เป็นที่ประทับใจมาก
พลเมืองของประเทศไทยที่สามารถที่จะทำ
นะครับแล้วก็มีรายงาน กลับไปถึง
อะไรขึ้นมาก็ได้ให้มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไม่ว่าจะสร้างวัฒนธรรม
ในรัสเซีย อันนี้เป็น เรื่องที่เรา
เอาวัฒนธรรมในอดีตมาทำโอเค
สำแดง นะความ มีศรัทธาในฐานะเป็น